สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมเนาะเรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะฮานอยสูตร3นอยมัดรวมนะคะ แอดมินก็ให้ แอดมินเจาะเลยเนาะไม่มีตัวเด่นนะคะ ตัววิ่งก็จะมี 6 3 7 1 นะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ 30 เนาะก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ 3 ส่วนล่าง 25 นะคะ 25 ไม่มีเนาะ หลุดนะจ๊ะ ส่วนนอย พิเศษนะคะ 03 ก็ไม่มีนะคะ 05 แล้วก็หลุดไปนะจ๊ะ นอยปกตินะคะ 29 เนาะมาเนาะ29 นะคะ ส่วน 73 นะคะ 73 ก็มานะคะ 73 มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วน VIP เนาะ08 นะคะ หลุดไปนะคะ 38 นะมีไหมพี่น้อง เสียดายไม่มีเนาะมีแต่ 89 82 เนาะไม่มีนะคะหลุดนะคะ 38 ไม่มีเนาะ สรุปก็คือเข้ามา 1นอยนะคะนอยปกติบนล่างนะมาทั้งบนมาทั้งล่างนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะ เรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 11 เดือน 9 ปี 64 นะคะฮานอยสูตร3นอยมัดรวมนะคะ แอดมินก็จะให้เด่นไปที่ สำหรับสายวิ่งเนาะพูดผิดนะคะ ก็จะเป็น 0 นะคะ 7 6 3 นะคะ ส่วนตัวที่เราจะมาเจาะเนาะก็จะเป็น 80 นะคะ 80 นะ 83 ก็ 00 นะคะ แล้วก็ 52 เนาะ 52 แล้วก็จะเป็น 59 นะคะ ก็จะเป็น 29 แล้วก็ 10 นะคะ ก็ 18 ส่วนจุดกันก็จะเป็น 38 นะคะ แล้วก็ 37 แล้วก็จะเป็น 00 นะคะพี่น้อง ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 18 นะคะ ก็ 38 59 เนาะ แล้วก็ 00 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบเอา 00 สองรอบพี่น้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะ เงินลายพี่น้อง 03 แล้วกันเนาะพี่น้องจ๋า ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า